เอาเด้อ
แต่ไม่ใช่โอเค
เอาแล้วเริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่
เมื่อกี้ได้แล้ว basic VX ไม่เอา
เออ VX เอาขาง่ายๆก่อนมั้ง
เดี๋ยวรอแป๊บ
อายะดำเก่งเว้ย แป๊บเดียวจำท่าได้
ไป step kick step kick เตะปั๊บ ปั๊บ 1 2
ฟรีคิกเหรอ
เออคิก
3 4 5 6 7 8
มันผูดยากอีกแล้วนะ
8 1 2 3 4 5 6 7 8
เอากูสลับขากันน่ะ
ต่อไปแซมบ้าครับแซมบ้าปั๊บ แซมบ้านี่ย่อนิดนึง ย่อเขานิดนึง
ย่อเพื่ออะไรอ่ะ
เมมโบแล้วก็ชาชานิดนึงไปด้านหลัง ปึ๊บ
กูไม่ได้
เมมโบชาชาปึ๊บ ไปด้านหลังครับไปด้านหลังปั๊บ ปึ๊บ ฮึบ ลงมาขึ้นเขาใหม่ ปึ๊บ double tap นี่เป็น
ขานี่ไม่เห็นมีเบสิกมึงอีกเลยมัน
ไม่ต้องมีเนี่ยขาไม่เนี่ย
มึงกี่เองไง
ไม่
ไปทำเบสิกจริง
ไม่ต้องมี แล้วก็เข่าอีกทีหนึ่ง เอาไปขึ้นกระโดด
เอา initiation
จำปึ๊บนี่เริ่มจำแล้วเริ่มจำแล้วปั๊บ
นาไม่ตองม้วยนาไม่ตอง
ปึ๊บด้านหลังมั่งด้านหลังมั่ง ถีบไปข้างหลังถีบไปข้างหลังปั๊บ
<laughs> ไอ้ดำบึ้งมันว่าไปเองนะ
ด้านหน้ามั่งด้านหน้ามั่งปึ๊บถีบไปหลัง ถีบไปหน้าดอกหนึ่งถีบหลังอีกดอกหนึ่ง
เฮ้ยเวลาผมก็ที่ผมอย่างงี้
อันนี้เวลาโมแค่ตอนนี้พูดมา ไม่ได้ไอ้นู้นไม่ได้นี่ไม่ได้ถีบเลยนี่ ปั๊บ
<laughs>
step kick ใหม่ step kick ใหม่ ปั๊บ
กูไม่เหนื่อยแล้วอ่ะ
วีวี ยกส้นยกส้น ปั๊บ ต้องใส่หน้าเข้าไปด้วย แล้วก็ ปึ๊บ ปวดตาแล้วเนี่ย บอกก็หน่อยไง
เอาเร็วต้องเลย กำลังมันนี่
บอก เดี๋ยวไหม
เอาเด้อ
แต่ไม่ใช่โอเค
เอาแล้วเริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่
เร็วเมื่อกี้ได้แล้ว basic VX ไม่เอา
เออ VX เอาขาง่ายๆก่อนมั้ง
เดี๋ยวรอแป๊บ
อายะดำเก่งเว้ย แป๊บเดียวจำ
ไม่
เข่า
ท่าได้
ไป step kick step kick เตะปั๊บ ปั๊บ 1 2
ฟรีคิกเหรอ
เออคิก
3 4 5 6 7 8
มันพูดยากอีกแล้วนะ
8 1 2 3 4 5 6 7 8
เอากูสลับขากันน่ะ
ต่อไปแซมบ้าครับแซมบ้าปั๊บ แซมบ้านี่ย่อนิดนึง ย่อเข่านิดนึง
เยอะเพื่ออะไรอ่ะ
เมมโบแล้วก็ช้าๆนิดนึงไปด้านหลัง ปึ๊บ
กูไม่ทัน
เมมโบช้าๆปึ๊บ ไปด้านหลังครับไปด้านหลังปั๊บ ฮึบ ฮึบ ลงมาขึ้นเข่าใหม่ ปึ๊บ double tap นี่เป็น
ขานี่ไม่ให้มีเบสิกของกีเลยมั้ง
ไม่ต้องมีเนี่ยถามไม่เนี่ย ปึ๊บ
มึงกี่เองใช่ไหม
ไม่
ไปทำเองที่จริง
มันมีอยู่ แล้วก็เข่าอีกทีหนึ่ง ต่อไปขึ้นกระโดด
อ้าว initiation initiation
จำ ปึ๊บนี่เริ่มจำแล้วเริ่มจำแล้วปั๊บ
น้าไม่ต้องม้อยน้าไม่ต้อง
ปึ๊บด้านหลังมั่งด้านหลังมั่ง ถีบไปข้างหลังถีบไปข้างหลังปั๊บ
เออ
ไอ้ดำบึ้งมันว่าไปเองนะ
ด้านหน้ามั่งด้านหน้ามั่งปึ๊บถีบไปหลัง ถีบไปหน้าดอกหนึ่งถีบหลังอีกดอกหนึ่ง
ไม่เวลาผมไม่ที่ผมเอง
อันนี้เวลาโมแค่ตอนนี้พูดมา แต่ไม่ได้ไอ้นู้นแต่ไม่ได้นี่ไม่ได้ถีบแต่นี่ ปั๊บ step kick ใหม่ step kick ใหม่ ปั๊บ
กูไม่ได้แล้วอ่ะ
วี ยกส้นยกส้น ปั๊บ ต้องใส่หน้าเข้าไปด้วย แต่ก็ ปึ๊บ พอก่อนตาแล้วเนี่ย พอก็หน่อยไง
เอาเร็วต้องนะ กำลังมันนี่
อ๋อ